บัดนี้เรามีอาพาธน้อยมีโรคน้อยมีไฟธาตุให้ความอบอุ่นสม่ำเสมอไม่เย็นนักไม่ร้อนนักพอปานกลางเนี่ยที่เรานั่งอยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยไฟธาตุมันยังสม่ำเสมอกันอยู่พวกเราก็อยู่ได้ด้วยความไม่ยากไม่ลำบาก ควรแก่การทำความเพียรนี่แหละเป็นเวลาที่ควรแก่ทำความเพียรละแต่จะมีสักคราวหนึ่งที่ความเจ็บไข้จะมาถึงร่างกายนี้ก็คนที่เจ็บไข้ถูกพยาธิครอบงำแล้วจะมนสิการถึงคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลายนั้นไม่ทำได้สะดวกเลยเวลาความเจ็บไข้มาครอบงำเราเนี่ยมันจะนึกไม่ค่อยได้หรอกเพราะมันจะไปกังวลเรื่องความเจ็บไข้ความเจ็บป่วยของเราที่มีอยู่เป็นอยู่นะทำยังไงจะหายทำยังไงดีจะเดินจะเหินก็ยากนะทำอะไรต่ออะไรก็ยากและจะเสพเสนาสนะอันเงียบสงัดซึ่งเป็นป่าชัดก็ทำไม่ได้ง่ายๆเลยเราจะไปหาที่สงบสงัดป่าช้าป่าชัดก็ทำได้ยากเพราะว่าเราเจ็บป่วยอยู่เนี่ยนะการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวการไปการมาของเราก็จะลำบากนะแค่ประคับประคองตัวเองอยู่บนที่นอนได้นี่ก็ถือว่าเก่งนะก่อนแต่สิ่งอันไม่เป็นที่ต้องการไม่น่าใคร่ไม่น่าชอบใจนั้นจะมาถึงเราเราจะรีบทำความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้งเสียโดยเร็วซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ถึงแล้วแม้จะเจ็บไข้ก็จักอยู่เป็นผาสุกดังนี้